ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกับผมนายนัทนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของกระผมนะครับป๋านัทซัดโต๊ะนะครับมาช่องนี้นะจ๊ะเป็นแนวทางในการโยกสล็อตนะครับ โดยเฉพาะสล็อตในตระกูลของสล็อตโจ๊กเกอร์นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยขอแนะนำนี่นะครับยูฟ่าชัวร์มั่นใจเบิกถอนได้พันเปอร์เซ็นต์นะครับแน่นอนชัวร์ชัวร์จริงๆนะครับ เรื่องการเบิกการถอนนะครับ มั่นใจได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ทักไปได้เลยจ้าที่ แอดชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องมีเครื่องหมายแอดข้างหน้าด้วยนะครับ แอดชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับ โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายรออยู่นะครับ แถมยังมีแอดมินรอดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะจ๊ะห้ามพลาดห้ามช้านะจ๊ะ ไปเลยไปทักกันไปเลยนะครับมาไปตำกันให้ไปตำกัน เอออ้าววันนี้เราก็อยู่กับนี่เลย แปะแมวนะครับ ด้วยทุนเข้ามานะ สามร้อยห้าสิบ นะครับ คลิปที่แล้วคราวที่แล้วนะ โอ้โห บวก สามพัน แบบเร็วมากนะ มาดูวันนี้เป็นยังไงนะครับ อย่าลืมนะวิธีการคือต้องจับทิศจับทางในการที่จะกด bet นะ จะเพิ่ม bet หรือลด bet นะครับ รอจับทิศจับทางนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะจ๊ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับยูฟ่าชัวร์นะครับ มั่นใจเบิกถอนได้ พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นสุดยอด โปรโมชั่นนี้ โปรฝากต่อเนื่องนะครับ ไปสมัครสมาชิกนะ ใครที่ยังไม่สมัครนะครับ สมัครสมาชิกนะฝาก หนึ่งร้อย บาทติดต่อกัน ห้า วันนะครับ ฝากเล่น หนึ่งร้อย บาทติดต่อกัน ห้า วันนะ ครบ ห้า วันรับโบนัสไปทันที ห้าร้อย บาท โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ ฝาก ห้าร้อย โบนัส ห้าร้อย อะโบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ บอกเลย เออ เอา ไป จัดกันไปนะครับ แน่ แล้วก็นี่เลยนะ จัดแล้วก็มาเล่นนะ เกมเดียวกับป๋านัทซัดโต๊ะนะครับ ทักไปได้เลยนะที่ แอดชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับ อย่าลืมต้องมีเครื่องหมาย แอดด้วยนะ แอดชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับ มากลับเข้าสู่เกมนะ ไป ลอง auto spin ตั้ง bet นี่ ลองดูทิศทางเห็นไหม มันเริ่มมี ถ้าเกิดมันเริ่มมีนะ เริ่มมีตัว Y นะ ตัวเขาเรียกว่าตัว scatter นะ ไอ้แมวกวักเนี่ยนะก็เพิ่ม bet ได้ พอมันเริ่มตก เราปรับ bet ลง เพื่อให้คอมมันงงนะ เออ เราอย่าแบบแช่ยาวๆ ไม่เอา มันจับทางได้ต้องอย่าไปให้มันจับทางเราได้มาแล้วอั่งเปาหนักด้วยมั้งเนี่ย เออมามา scatter มา เออนี่ scatter เริ่มมาตลอดนะเห็นไหมสังเกตไหมพอเราเริ่ม bet นะ scatter เริ่มมาอ่ะลองลดดู เดี๋ยวมันจะต้องยั่วเราว่ามันจะต้องมี scatter โผล่มาคอยดู เพื่อให้เราแบบ bet กลับคืนมา นี่เห็นไหมเห็นไหมน่ะ อ่า ยังยังแต่เรายังดูก่อนดูก่อนดูก่อนมีเหรียญทองด้วย scatter ก็ยังไม่มาอ่ะ นี่นี่นี่ มีนี่ป้ายป้าย มา scatter scatter มา อ้าวมาแล้วสอง ถ้าสองงี้นะเอามายั่วนักปลายขึ้นไปยี่สิบไปเลยมา โอ้มาไหมมาไหมมาไหมมาแล้วเป็นยังไงโอ้โหทันทีเลยเว้ยปรับขึ้นยี่สิบปุ๊บมาทันทีนะครับโอ้ย มาจ้ะ เกมง่ายๆอย่างนี้นะครับจับทางง่ายๆอย่างนี้นะแนะนำนะทักไปเลย แอดชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับแอดมินคอยดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะโอ้ยง่ายมากอ่ะการเข้า free spin น่ะเออไม่มีอะไรจะง่ายนี่แหละขอให้จับทางให้ได้เท่านั้นเองนะแอดชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับอย่าลืมต้องมีเครื่องหมายแอดด้วยนะครับกับผม มาดูกันได้เท่าไหร่เข้ามาสามร้อยห้าสิบดูซิจะกลับบ้านเท่าไหร่ เข้า free spin ได้นี่ก็อิ่มแล้วบอกเลยอิ่มแล้ว และช่วงนี้ work from home ด้วยสบายไม่ได้ใช้เงินเท่าไหร่ เก็บหอมรอมริบสบายที่สุดโอ้ยมา พันแล้วจ้าเห็นไหมพันเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ ง่ายๆอ่ะทะลุพันเรียบร้อยเข้ามาสามร้อยห้าสิบนี่ทะลุพันไปแล้วมาดูแค่นั้นแหละว่าจะออกเท่าไหร่ สบายๆ โอ้โห ยังไม่ค่อยได้ แบบเหรียญทองเลยนะ ครั้งสุดท้ายขอเหรียญทองหนักๆหน่อยขอเหรียญทองหนักๆ ปะไม่มาเว้ย อ่าไม่เป็นไร ก็โอเคอยู่นะจ๊ะใช้ได้นะครับกับผมอ่าบวกมาพันหกนะครับได้มาเน้นๆนะครับ รวมนะครับโอ้กำไรเน้นๆนะกำไรเน้นๆเข้ามาสามร้อยห้าสิบนะ ออกที่พัน จ็ดร้อยยี่สิบห้าโอ้โหบวกมาเกือบ พันสี่ร้อย อ่ะ กี่เท่าอ่ะ สี่ห้าเท่านะ เออ โอ้โห ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วบอกเลย มีที่นี่ที่เดียว สล็อตโจ๊กเกอร์นะครับ เกมแปะแมวนะ ที่ยูฟ่าชัวร์เท่านั้นนะครับ แอดชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจทักไปได้เลยครับที่ แอดชัวร์แปดเก้าแปดเก้านะครับ อย่าลืมต้องมีเครื่องหมายแอดข้างหน้าด้วยนะครับ อ้าว แล้ววันนี้ป๋านัท ไปแล้วนะครับกับผม